หนูไม่ไหวแล้ว ฟ้องเลยได้ไหม พ่อเป็นตำรวจ พ่อเป็นตำรวจ ตำรวจน้ำคือแบบเนี่ยอันนี้คือพ่อขวัญโปรโมทเลยนะ
ว่าอะไรพญานาคเลยคะลก
แบบตำรวจน้ำอะแบบ
อุ้ยมาแล้ว
พ่อขวัญอันเนี้ยพ่อขวัญก็คงไม่ได้ คือแบบถ้าสมมติเราได้ดูพ่อขวัญแบบกระโจนขึ้นมาละ
ตามันไม่เท่ากันอะ
เป็นที่การหลอก
โอ้โห งานฝีมือก็มานะคะ เนื่องจากรอเวลาไปขึ้นเครื่องบินนะครับ ไม่มีอะไรจะทำแล้ว ไปกินมาละค่าส้มตำส้มตำกระเทย ส้มตำกระเทยอะไรนะครับสมเกตสม
สาสาสาเกตปะ
สาเกตเออต้มตำเอ้ยเออใช่ถูกต้อง
สาเกต
สยาตามันไม่เท่ากันอะ
นี่ฮะ งานฝีมือของทั้งสองคนนะคะ
ค่อย
อยากเอากรรไกรมาตัดขนปลายกัน
ขนตาตัวไหน
เนี่ยมันแบบ
มันมาเยอะมาก
อืม เรื่อง
คืออยากให้โฟกัสปลายภูกันอะมันแบบโค้งงออะ
จริงบรรยากาศชิลมากดูสิ
เริ่มละแก้มแก้มเอามาตู้กันหน่อย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะมีแบบเหมือนอะไรนะ เป็นแบบคาดผมเหรอ มีมีแบบเชือกเชือกคาดอ่ะ
ว้าว ไม่เป็นไรค่ะ ได้ค่ะ ตี้ไม่ลอย
ไม่ได้ทำครับ
เขาปล่อยหรือเปล่าโอ้ยเขาไม่ได้ปล่อย
ผมระบายสีไม่สวยครับ ดูดูดูอันนี้คือช่างแต่งหน้าผมครับ จีบจีบเด็กอยู่ นี่
ขายผลไม้อยู่
นี่โอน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 
เท่าไหร่ครับยี่สิบบาทนะครับ
นี่ช่วยน้องหน่อยครับพี่หนุ่ม
เอาฝรั่งเอาฝรั่งอันนึงกับเดี๋ยวนะแตงโมไม่เอานะอ่าฝรั่งอันนึงก็ได้อันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ดูต่อครับ
ไม่ค่อนข้างจะไม่ healthy อะลูก แม่พามาอยู่ใกล้ๆลูก
โอนสนุกไหม <laughs>
คนขายยังยืนยัน ชอบอ่ะคนขายยืนยันร้อยเองค่ะยังไงก็ต้องร้อยเองนะคะ
นี่นะครับ เอาจริงๆเริ่มสูสีกันแล้วสองคนนี้ครับ
โอเคมา
เรื่องศิลปะเนาะ
เออ
ดีจริงๆอ่ะเก่ง
อากาศร้อนไหม ไม่เหลือค่ะ
จริงเหงื่อแตก
อากาศแบบอากาศแบบไม่รอดค่ะ
นี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราต่อสีฟ้าต่ออย่างนี้เหรอ
หนูก็รอมันแห้งหนูไปทำที่อื่น
อ๋อ
มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ไปดีกว่า